สวัสดีครับผม ตอนเช้าๆครับ วันนี้วันเสาร์ครับ พบกับลุงพลคนบุรีรัมย์นะครับผมวันนี้วันเสาร์นะครับ ตอนเช้าๆครับ วันนี้เรา พาคุณแม่ดาวรุ่งและน้องวาเลนไทน์มานอนป่ากันนะครับผมครับ มี แม่ดาวมาด้วยครับแม่ดาวตื่นแล้วครับ มากับรถคู่ใจครับ วันนี้ เดี๋ยวเราจะพา ทุกท่านไป ดูว่าวาเลนไทน์กับแม่ดาวรุ่งทำอะไรอยู่นะครับ มากับรถคู่ใจแล้วไปดูกันครับว่าเป็นยังไงโอ้โห ครับ อยู่ไหนเนาะ อยู่ไส คือไปเห็นนะสร้างก่อน โอ้ นี่ครับอยู่นู่นครับ นู่นครับผม แม่ดาวรุ่งกับวาเลนไทน์อยู่นู่นครับ มาเด้อลามาเด้อมาเด้อนางเด้อลาเด้อหายจุเด้อเด้อ มาเร็วมาเร็ว เปลี่ยนที่ใหม่แล้วลูกเร็ว วาเลนไทน์มาแล้วครับ มาแล้วลามาเร็วลูกเร็ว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 ว้าย ยกงวงใหญ่เลย ครับยกงวง ชูงวงสูงเลย อ้าว เป็นยังไง วาเลนไทน์เป็นไงครับ เมื่อคืนก็ น่าจะไม่ได้นอนครับ สำหรับแม่ดาวรุ่งนะครับเพราะว่าหมาเยอะมากเลย ไปไหนเนี่ยหนูไปไหนลูก วาเลนไทน์ไปไหนครับ ไปไหนละไปไหน ดูเถอะครับ ดมหาแล้วมันมีแต่ขี้วัว เล่นไม้ทำไมน่ะ แม่ดาวรุ่งมาไม่ได้ครับพันไม้ ครับพันไม้ เดี๋ยวไปดูแม่ดาวรุ่งดีกว่าครับว่าพันไม้ เดี๋ยวผมจะต้อง เปลี่ยนที่ใหม่เนาะเพราะเช้าแล้วครับ เราต้องกลับไปบ้านไปเก็บของ ที่เราทำพิธี ยกเสาเอกเสาโทเมื่อวานนะครับ ที่ว่าการทำพิธีได้สำเร็จ ไปด้วยดีเอ้าวาเลนไทน์ได้อะไรครับ อะไรลูก มันทายได้อะไรนะไม่ใช่อ้อยนะ เดี๋ยวเราต้อง ไปดูแม่ดาวรุ่งก่อนเนาะ เดี๋ยว โยกอย่างเดียวเลย โยกอย่างเดียวเลย ผมแกะเชือกแล้วนะฮะ แกะเชือกแล้ว มัดตรงนี้ครับ ที่มันพันคือพันอยู่นู้นนะครับในมุมนี้ครับ อยู่ซ้ายมือของเราครับ จะแกะเชือกก่อนแกะโซ่ก่อน นี่ครับ พันแค่นี้ก็ไปไม่ได้เลยครับ <laughs> เชือกอื่นกระชากขาดหมดนะครับ ติดแค่นี้ครับนะครับ ไปไม่ได้เลยดาวรุ่งเอ้ย แกะได้แล้วครับ ก็ไปแล้วครับ พอรู้ว่าแกะได้ไปอย่างเดียวเลยครับ ไม่มีการรอเลยครับ ไปแล้วจะไปทางไหน ดูซิว่านางจะไปทางไหนครับปล่อยแบบ พาไปแบบปกติเลยครับ ไปแล้ว เดินพาลูกไปแล้วจะไปมุมไหนจุดไหน ถ้าเป็นแบบ พื้นป่าแบบใหญ่ๆอยู่แบบตามเขา พื้นที่สงวน ป่าสงวน ดูความเป็นจริงไปแล้ว น่าจะมีความสุข น่าจะสบายเดินกิน หญ้าหาอาหารโดยธรรมชาติของตัวเอง แต่สำหรับ ช้างบ้านนะครับ ก็ต้องมีการ ป้องกันเทคแคร์ดูแลนะครับผม เพราะว่าการ ที่เราต้อง แม่ลาก็เดินมาแล้วนะครับ ตื่นแล้ว ตื่นนอนแล้ว นอนเมื่อคืนหลับไหมนี่ ไม่หลับ
นอนไม่เคยหลับเลยยุง
ยุงเยอะครับ
ยุงเยอะเลย
ยุงเยอะมากเลย แล้วหมาก็เห่าเนาะ เฮ้ย ไม่อยากจะนี้เลยครับหมาเห่า ส่งเสียงดัง รบกวนมากๆ เขาจะไปไหนเขาจะไปกินน้ำมันนะ บรรยากาศตอนเช้าผืนป่าที่นี่นะครับ พื้นที่บริเวณตรงนี้เขาเรียกว่า ชาวบ้าน แถวบ้านเราเราเรียกว่า เลิงนะครับ ผมเลิงนะครับ เป็นสถานที่ที่ เป็นหนองน้ำขุดขึ้นมาใหม่ เพื่อจะ เก็บน้ำ เป็นน้ำประปาให้กับ3หมู่บ้านนะครับ3หมู่บ้านนะครับ ผม มีบ้านสำโรงหมู่3แล้วก็บ้านพิมานพลเงินนะครับ2หมู่บ้านนะครับ นะครับดาวรุ่งอยู่ในป่ากับวาเลนไทน์ครับดูก่อนครับ นู่นครับเห็นไหมครับหลังแม่ดาวรุ่งนะครับ นะครับ นอนอยู่นู่นครับวาเลนไทน์กับดาวรุ่งครับ วาเลนไทน์อยู่นู่นนะครับ นู่นครับ กินต้นมะยราบนะครับผม ที่นี่จะมีมะยราบแล้วก็ ต้นไม้ไผ่ป่า เป็นน้ำนะครับไม้ไผ่ป่าเป็นน้ำ แต่ น้องวาเลนไทน์จะกินไม่ได้ครับไม้ไผ่น้ำครับเนาะ แต่ถ้าเป็นช้างที่มีอายุแล้วก็กินได้แต่ไม่ชอบครับ กินอันนี้ก็กินได้ครับต้นมะยราบครับเพราะว่า มีรากครับมีรากก็หวานก็กินช้างกินได้ครับผม กินได้นะฮะ ครับกินได้ครับผมนู้นครับ อร่อยแน่นอนเลยครับ นี่ วาเลนไทน์ ส่วนคุณแม่ดาวรุ่งก็ อยู่จุดนั้นนะครับ เนี่ยครับ หลังสีขาวๆ เอ้ยหลังสี น้ำตาลน้ำตาลนะฮะ หางก็แกว่งไปแกว่งมาครับผม ก็จุดนั้นก็มีกินครับ แต่มันเป็นจุดที่โล่งครับ เป็นที่โล่งมีรถ มาหาเห็ดมาเก็บ ของป่าหน่อไม้หาเห็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ มาหว่านแหใส่มองอะไรอย่างเงี้ยครับดักตะข่ายอย่างงี้ ก็ช้างก็จะไม่ ค่อยกล้านอนเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามีคนก็มา เฝ้าเครื่องจักรกลเครื่องใหญ่ครับ เครื่องมือใหญ่ครับ เครื่องมือใหญ่ครับ เดินมาแล้วครับ แม่ดาวรุ่งพาน้องวาเลนไทน์มากินน้ำหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าพูดถึงตอนเช้าๆ ก็ไม่ค่อยชอบทานน้ำเท่าไหร่เพราะว่าอากาศยังเย็นอยู่เนาะ พื้นป่าครับ สงสัยจะไปหาอาหารนะครับ ครับไปตามดูไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จบ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ลุงพล ขอขอบพระคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่วยติดตาม ช่องลุงพลคนบุรีรัมย์ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม